เหตุการณ์มันเฉียดสงครามมาไปทุกที เอ๊ะแล้วทำทำเรื่องนี้เพื่ออะไรอยู่ๆก็เขย่าโลก แล้วพอเขาจะเป็นจะตายกันก็บอกว่าเลื่อนไปสามเดือน ยกเว้นจีนเท่านั้นแหละที่กำลังฟัดกันอยู่เนี่ยขู่ให้มันกลัว กลัวก็วิ่งกันไปลนลานแล้วทรัมป์มานั่งเคาะกระดิกเท้าเนาะบอกว่านี่เวลานี้วิ่งเข้ามาขอเจรจากันใหญ่ที่เวียดนามได้รับการปฏิเสธมาแล้วคือลดภาษีถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สหรัฐก็ไม่ยอมเอาเนี่ยมันก็ทำให้ยิ่งสงสัยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ๆระบบกองทัพเขาซึ่งเขาอ้างว่าเขาไปสร้างฐานทัพในประเทศต่างๆเนี่ยก็เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับโลกชาวโลกนี่ต้องจ่ายคืนบ้างแหละอย่าหลงนะอย่าไปซื้อนะถ้าคุณซื้อพันธบัตรร้อยปีเนี่ยคุณจะเจ๊กอักทรัมป์เนี่ยเชื่อมั่นว่าสหรัฐมีพลังอำนาจสูงสุดที่มันจะนำไปสู่สิ่งที่เรากังวลก็คือการเผชิญหน้ากับจีนเนี่ยนำไปสู่การใช้กำลังทหารได้หรือไม่
ครับ ครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Tariff ที่เป็นหัวใจในการที่จะเกิดก่อสงครามการค้าขึ้นมา โดยเฉพาะการที่ทรัมป์นะฮะก่อความขัดแย้งระลอกใหม่กับโลก เบื้องหลังจริงๆแล้วของทรัมป์นี้อาจจะมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจของรัฐบาลทรัมป์ที่จะทำสงครามกับโลกนะฮะ ไม่ได้ทำสงครามกับเฉพาะจีนนะฮะ ก็อาจจะมีอะไรที่เป็นเกร็ดที่อาจารย์สมชายจะมาแชร์ให้เราฟังครับ เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับ เรื่องนี้ความจริงน่าสนใจคือต้องดูว่าอยู่ๆทรัมป์เนี่ยทำไมถึงมาเขย่าโลกอ่ะในการประกาศเมื่อวันที่สองเมษายนเนี่ยขึ้นขึ้น
ครับ
tariff เนี่ยจำนวนมากเลยก็ทำให้ทุกประเทศก็เดือดร้อนกันไปหมดอ่ะปั่นหวั่นไหวแล้วก็ตลาดหุ้นก็ตกอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งแต่อยากจะให้ดูเฉพาะหน้าระหว่างการปะทะกันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับคือท่านสีจิ้นผิงกับท่านทรัมป์นี่แหละก็แลกหมัดกันมาอุตลุดจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยสหรัฐก็ขึ้นอัตราภาษีศุลกากรไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับจีนซึ่งมันก็ไม่ make sense อ่ะจีนก็ตอบโต้เรื่อยมานะก็ก็ก็ยกขึ้นระดับเรื่อยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอ่อมันไม่ make sense หรอกถ้าคุณเก็บภาษีแพงขนาดนั้นก็ไม่ต้องค้าขายกันหรอกมันจะค้าขายทำไมแล้วขึ้นไปทำไมเป็นเกมรักษาหน้าถ้าจะมองงั้นนะอ้าวคุณขึ้นชั้นชั้นขึ้นคุณซึ่งซึ่งถ้างั้นก็บอกไม่ไม่ต้องค้ากันดีกว่าก็จบไปเลยเนาะแต่มันไม่ใช่นี่คือการเกมรักษาหน้าแต่ละแต่ละสองฝ่ายซึ่งจีนไม่ใช่ตอบโต้เฉพาะเรื่องภาษีจีนยังตอบโต้เรื่องอื่นเช่นการควบคุมการส่งแร่หายากที่จะไปสหรัฐอเมริกาซึ่งมันมีเจ็ดอย่างและก็มีส่วนสำคัญในการผลิตอาวุธหรือว่าเครื่องบินรบของของเช่น
อือฮึ อืม อืม อืม
เอฟ สามสิบห้า เนี่ยของสหรัฐเป็นอย่างยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งตรงนี้มันกระเทือนแน่นะครับแล้วก็จีนก็ทำไปแล้วแล้วนอกจากนั้นยังเทขายพันธบัตรซึ่งก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่ซึ่งจะทำให้สหรัฐถ้าหากว่าจะต้องขายพันธบัตรเพื่อพิมพ์ธนบัตรเพิ่มเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อไปเพราะว่ามันธนบัตรมันจะราคาตกลงแล้วต้องให้ดอกเบี้ยแพงขึ้นนะเพื่อให้คนซื้อนะการที่จีนทำอย่างนั้นก็สะดุดแต่ไงก็ตามเนี่ย โอ้ทรัมป์ก็ออกมาพูดแล้วเริ่มเริ่มมาพูดหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าสีเป็นคนฉลาดคงรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับแต่ว่าก็ออกมาพูดขู่อีกว่าสหรัฐมีอาวุธนะที่ที่ยังไม่จะทำความประหลาดใจให้กับใครแต่ยังไม่บอก แล้วก็แพรมๆมาทำนองเหมือนกับจะเป็นขีปนาวุธที่เร็วกว่าเสียงก็พูดบอกว่าสิบเจ็ดเท่าแต่ว่าตรงนี้ถ้าเรามาดูข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสหรัฐยังไม่ประสบความสำเร็จในการทดลองขีปนาวุธที่เร็วเหนือเสียงโดยเฉพาะระดับที่เรียกว่า
อืม
supersonic แบบสิบเจ็ดเท่าอะไรเงี้ยนอกจากรัสเซียจีนและแม้แต่อิหร่านซึ่งประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับอย่างขีปนาวุธพิสัยกลางออริสนิกของรัสเซียเนี่ยโอ้โหมีมีสมรรถภาพสูงซึ่งซึ่งโอเคเราขอไม่พูดรายละเอียดแต่ว่ามีสมรรถภาพสูงมากของจีนก็ประสบความสำเร็จอิหร่านก็ประสบความสำเร็จและแม้แต่ฮูตีก็ยังมีขีปนาวุธ supersonic ด้วยแต่จะเร็วขนาดไหนไม่ทราบแต่ก็เร็วกว่าเสียงแน่นอนครับดังนั้นไอ้ที่ทรัมป์มาขู่เนี่ยผมว่าที่ทรัมป์พูดดูเสียงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าสีเป็นคนฉลาดคือต้องการอยากให้เจรจาผมมองนะแต่แต่ผมว่าทางจีนก็คงไม่ยอมเพราะได้ลั่นปากไปแล้วนี่จะต้องตอบโต้
ใช่ อืม
ดังนั้นเองถ้าจีนขึ้นอัตราภาษีศุลกากรไปอีกเนี่ยทรัมป์จะทำยังไงนะครับน่าคิดทรัมป์อาจจะใช้ปฏิบัติการในทางทหารที่ผมมองนะเป็นไปได้อยู่จุดหนึ่งคือไม่ถึงก็ไปทำต้องไปเปิดประเด็นที่ไต้หวันหรอกอันนั้นมันปุ่มแดงเนาะที่กดปุ่มสงครามอาจจะเป็นเช่นยกกำลังทหารมันใกล้ไปยึดคลองปานามาเพราะทำพูดไว้หลายทีละและอย่าลืมคลองปานามาตอนแรกก็มีข่าวว่าลีกาชิงเนี่ยนะครับจะขายให้กับเอ่อ
อืม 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 อืม
BlackRock
อืม
เจรจากันไปแล้วล่ะตกลงไปแล้วดีลเมคเรียบร้อยแต่เอ่อเพราะว่าทำไมที่จะขายเนี่ยมันคือ port หรือท่าเรือที่อยู่สองฝั่งคลองปานามา
อือฮึ
ซึ่งเป็นของของบริษัทที่ฮ่องกงแต่ว่าก็มีหุ้นจากหลายประเทศนะไม่ใช่ฮ่องกงอย่างเดียวเอ่อ
อืม
ทีนี้พอตอนนี้ถูกเบรกก็โดยสีนั่นแหละกดดันให้กลตฮ่องกงว่ามันเกี่ยวกับความความมั่นคงและการผูกขาดเพราะงั้นยังไม่ให้ขายก็แสดงว่ายังเป็นของจีนที่สหรัฐไปยึดก็เท่ากับไปยึดทรัพย์สมบัติของจีนใช่ไหม
ครับ ครับ
ฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนจะเกิดอะไรขึ้นก็น่าคิดเนาะผมก็มองต่อว่าจีนก็อาจจะยังไม่ตอบโต้ทางทหารโดยตรงแต่อาจจะยึดบริษัทของหรือว่าโรงงานของของสหรัฐนะในจีนที่ไปลงทุนนะก็คุณยึดผมผมก็ยึดของคุณบ้างนะครับเช่นโรงงานไม่ว่าจะเป็นของอีลอนมัสก์หรือจะเป็นของเอ่อเอ่อไออ่าของ
ครับ ครับ อืม
Apple นะครับ
อืม
หรือจะเป็นของเอ่อ บิลเกตก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ก็ต้องดูแต่ว่า เหตุการณ์มันเฉียดสงครามออกไปทุกที นะครับ
อืม
นี่อยากจะพักตรงนี้เอาไว้ก่อนแต่กลับมาดูว่าเอ๊ะเราทำทำเรื่องนี้เพื่ออะไรอยู่ๆก็เขย่าโลก แล้วพอเขาจะเป็นจะตายกันก็บอกว่าเลื่อนไปสามเดือน นะครับให้ไปพิจารณา
ครับ
นะครับ แล้วก็ยกเว้นจีนเท่านั้นแหละที่กำลังฟัดกันอยู่เนี่ย ก็ต้องถามว่า
อืม
มันนี้มันเขาตั้งเป้าไว้ก่อนหรือเปล่าผมเชื่อเขาตั้งเป้าคือประกาศขู่ให้มันกลัว นะครับพอกลัวก็วิ่งกันไปลนลานแล้วทั้งมานั่งเคาะเคาะกระดิกเท้าเนาะ
อืม
บอกว่านี่เวลานี้วิ่งเข้ามาขอเจรจากันใหญ่ก็ก็มันก็จริงทุกคนก็หวั่นวิตกโดยเฉพาะโลกในยุค
<chuckles>
globalization เนี่ย มันพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศเยอะ แล้วก็ระบบ supply chain มันจะล่มกันไปหมดอ่ะใช่ไหมอันนี้ก็ก็หลายคนก็พยายามเอาตัวรอดซึ่งผมก็เคยแนะนำไว้ว่าไทยควรจะทำอย่างไรแล้วก็ทางทางท่านนายกไอ้ท่านรองรองนายกพิชัยท่านก็ประกาศแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
อือ อืม
แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดหรือว่าที่เวียดนามได้รับการปฏิเสธมาแล้วคือลดภาษีถึง
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สหรัฐก็ไม่ยอมเอาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ยิ่งสงสัยว่าไอ้ที่เราวางแผนจะไปเจรจาเขาเนี่ย มันจะได้ผลไหมเขาต้องการอะไรกันแน่ๆก็กลับมาพิจารณานะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไปดูว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเป็นเป็น think tank ให้ทรัมป์นี่คือใคร ก็ค้นพบว่ามันคือสตีเฟนมิลานด็อกเตอร์สตีเฟนมิลานจบ
ครับ อืม
จบฮาร์วาร์ดนะ คนนี้นี่เคยเป็นที่ปรึกษาเป็นเป็น
อืม
หัวหน้าทีมที่ว่า strategic strategist นะครับของบริษัท บริษัทที่เรียกว่า Hudson Bay Capital ซึ่งเป็นบริษัทลงทุนอันนี้นะครับเดิมเดิมตรงนี้ที่ถามว่าแล้วบริษัทนี้
อืม
ที่เป็นบริษัทเงินทุนเนี่ย เบื้องหลังใครถือหุ้นบ้าง
อืม
ประเทศเอาประเทศที่ถือหุ้นนะก็มีอเมริกามีอิสราเอล นะครับ มียูเครนนะประหลาดไหมแล้วก็ยังมีไต้หวัน
ประหลาด
มีสี่ชาติเนี่ย
<chuckles> ประหลาด อะไรเนี่ย
เออ
<chuckles>
เออมันนี่มันอะไรกันนะครับแล้วก็ยัง ยังมีผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นผู้ค้าอาวุธอย่างเอ่อ เอ่อบริษัทผลิตอาวุธเอ่อหลายๆบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ครับ
ที่ผลิตทั้งทั้งเอฟ สามสิบห้านะครับ
อืม
บริษัทโบอิ้งบริษัทอะไรพวกนี้แล้วบริษัท
อืม
ที่ค้าขาย ในระดับสูงๆนะครับบริษัทเงินทุนอย่าง BlackRock
อืม อืม
Blackstone ก็เป็นหุ้นอยู่ในในใน Capital อันนี้อยู่ด้วย
อืม
มันก็ยิ่งดูว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดนะแต่เป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
อย่างอย่างเอ่อ อย่างบริษัทเอ่อผลิตอาวุธเนี่ยก็เข้ามาเกี่ยวพันด้วยกับบริษัทลงทุนเหล่านี้มันเพื่ออะไรนะครับแล้วก็คุณสตีเฟนเอ่อสตีเฟนมิรานเนี่ย ก็มีแนวคิดอยู่อันหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยคือผมจับประเด็นมาว่าเออแล้วก็มาอ่านเกมว่าทำไมทรัมป์ถึงคิดอย่างนี้ คือเขามองว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้ สร้าง คุณูปการอันหนึ่งคือสร้างที่เรียกเรียกว่า global public good ให้แก่โลกได้ใช้ ไอ้ public good เนี่ยมันต่างกับ private good ตรงที่ว่าใครก็เข้ามาใช้ได้โดยไม่ต้องไม่ต้องจ่ายอ่ะ เขาบอกว่าทั่วโลกก็ใช้ฟรี ทีนี้ไอ้ public good สองตัวที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไร อันหนึ่งก็คือ ระบบการเงินระหว่างประเทศที่มีดอลลาร์นำ นะครับ
อืม ๆ
แต่ว่าสหรัฐเนี่ยต้องแบกแบกภาระตรงนี้ จนทำให้อุตสาหกรรมเอ่ยล่มสลายเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ตัวเองจะต้อง run deficit คือคือขาดดุลการค้าอยู่ตลอด ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าไม่ได้แล้วชาวโลกจะต้องจะต้องจ่ายนะอันนี้อันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งคือ
อืม อืม
ระบบกองทัพเขาซึ่งเขาอ้างว่าเขาไปสร้างฐานทัพในประเทศต่างๆเนี่ยแปดร้อยแห่งโดยประมาณเนี่ยก็เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับโลก
อืม อืม
นะครับ อันนี้เป็นการอ้างของเขานะทั้งสองเรื่องเลยนะสร้างเสถียรภาพให้กับโลก เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ชาวโลกเนี่ยต้อง ต้องจ่ายคืนบ้างแหละ ที่เขามาสร้างเสถียรภาพ
อืม
เพราะเขาจะสร้างเสถียรภาพและสร้างความรุ่งเรืองให้กับชาวโลก นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งเขาบริการเนี่ยฟรีมาตลอด แล้วก็เขารับภาระ ต่อไปนี้ทุกคนต้องจ่าย เขาก็มาเรียกร้องนะครับ ว่าทีนี้จะทำไงให้ชาวโลกมาหันมาจ่ายอ่ะเพราะตอนนั้นยุโรปเขาเคยเรียกร้อง ทางทางในยุโรปแล้วว่าอยู่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองถูกไหมเขาเคยพูดมาแล้วทำมาแล้ว แล้วก็ประเทศต่างๆเขาก็พูด ต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว วิธีการจะดึงให้ประเทศเหล่านั้นมาคุยด้วยมาพูดด้วย ก็คือประกาศมันเลยขึ้น tariff นี่แหละสูงๆเพราะทุกคนก็ต้องพึ่งพา ทุกคนก็ตกใจกันจริง แล้วก็จะไปเจรจา ซึ่งทรัมป์ก็นั่งหัวเราะก้ากๆอยู่ใน
อืม
ไอ้ห้องรูปไข่ที่ทำเนียบขาวเขานะครับ แล้วก็เตรียมแผน แต่สิ่งที่เขาซ่อนไว้แล้วไม่มีใครติดตามหรือไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือว่าเขาเตรียมจะขายพันธบัตรร้อยปีครับ
อืมใช่
ธนบัตรร้อยปี ซึ่งธนบัตรร้อยปีเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงนะครับ มันมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้ดอกเบี้ยต่ำต่ำกว่าเงินเฟ้อ นะครับ ให้ต่ำกว่าเงินเฟ้อ ซึ่งซึ่งผมสมมติอนุมานว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยเนี่ยร้อยปี เราก็คิดว่าเอา สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมครับลองคำนวณออกมาดูแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีค่ายังไงนะครับ สมมุติว่า เอ่อเราเอ่อ เราลงทุนซื้อพันธบัตรเนี่ยหนึ่งหนึ่งพัน หนึ่งพันดอลลาร์นะครับหนึ่งพันดอลลาร์ โดยได้อัตราดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อายุของพันธบัตรนี่ร้อยปี อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อครบร้อยปีเนี่ย มันจะมีมูลค่าเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับไอ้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 หนึ่งพันดอลลาร์
ครับ ครับ
เหลือแค่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์คือสิบเก้าดอลลาร์สิบแปดสิบเซนต์เท่านั้นเอง เอามารวมกับดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเงินทั้งหมดนี่คือ net present value ที่จะคิดเนี่ยนะครับ มันเท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่จุดแปดห้า ดอลลาร์ ซึ่งจากพันดอลลาร์นะคิดคิดอีกอีกอีกร้อยปีข้างหน้าคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยมันเท่ากับทั้งหมดรวมทั้งดอกเบี้ยเนี่ยได้ สองร้อยหกสิบสี่จุดแปดห้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง เพราะงั้นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันก็คือติดลบ
ครับ
ทีนี้เขาจะทำยังไงจะให้ใครซื้อล่ะอย่างเงี้ย
อืม
ให้พันธบัตรร้อยปีเนี่ย เขาก็จะเรียกไอ้พวกนี้แหละที่จะไปเจรจาเรื่องเรื่องไอ้ไอ้
อืม
ภาษี tariff นี่แหละว่าจะจะให้ลดลงมานะเขายินดีลดแต่คุณต้องซื้อพันธบัตรร้อยปีของเขาไปเป็นทุนสำรองการเงินระหว่างประเทศ
อืม อืม
เอาสิ
อืม ๆ
นี่คุณจะเอาเงินที่ไหนซื้อคุณก็เอาดอลลาร์ไปซื้อเขาก็จะมีดอลลาร์
อือ ๆ อืม
ที่จะมาใช้จ่ายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนพิมพ์เพิ่มหรือว่าไม่ต้องทุนไม่ต้องมาค้ำประกันเงินดอลลาร์ให้พวกคุณนั้นมาจ่ายใช่ไหมอันนี้แหละคือไม้ตายที่เขาคิดจะใช้แต่ว่าเรายังไม่รู้กัน
อือๆ อือๆ
เราก็ต้องไปคิดกันว่าเรายอมไหมถ้าเรายอมเราก็จะตกเป็นทาสนะ
อืม
เพราะว่า มูลค่าเราขาดทุนทันทีอย่าลืมว่าทุนสำรองเราพอพอเอาพันธบัตรที่มาเป็นทุนสำรองมูลค่ามันลดไปเรื่อยๆ คุณต้องเติมมาเรื่อยๆนะเติมมูลค่าเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินของเราในทุนสำรองของเราถูกไหมเพราะค่ามันลด
ครับ ครับ
อันเนี้ย ต้องคิดให้ดีคิดให้หนักไม่ใช่คิดอย่างผิวเผินเพราะมันจะผูกพันแล้วคุณจะเป็นทาสไปถึงร้อยปีทีเดียวซึ่งซึ่งเขาวางระยะยาวใช่ไหมเขาไม่เขาไม่คิดเอ่อตื้นๆอ่ะก็คือเขาไม่ได้โง่หรอกแต่เขาก็คิดว่า เขาก็ประเมินกำลังว่าเขามีอำนาจในการดำเนินการสูง แต่ถามว่าเรื่องนี้ถ้าไปเจรจาถ้าจีนเจรจาแล้วเอาเงื่อนไขตรงนี้ไปจีนยอมรับไหมผมว่าจีนไม่เอา นะครับจีนไม่เอาเพราะจีนไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องพึ่งสหรัฐอ่ะ เนื่องจากเวลานี้จีนก็ลดสัดส่วนในการค้าขายกับ
ครับ
กับสหรัฐลงนะค้าขายกับอาเซียนเนี่ยมากกว่าด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
สองเนี่ยเขาค้าขายแอฟริกาก็มากขึ้นลาตินอเมริกาเขาก็ค้าขายมากขึ้นหรือแม้กระทั่งกำลังผลิตที่เหลือเนี่ยเขาก็ขายตลาดในประเทศเขาเนี่ยพันสามร้อยล้านเนี่ยเขาสามารถขยายตลาดได้ ไม่ต้องพึ่งสหรัฐแต่ทรัมป์เข้าใจผิดว่าเขาต้องพึ่งพาเนาะเพราะงั้นตรงนี้
ใช่
ผมว่ามันจะเป็นประเด็นที่ที่ที่จะเป็นความผิดพลาดแล้วถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จและต่างชาติชาติทั้งหลายไม่ยอมเล่นด้วยนะไม่ซื้อพันธบัตรเนี่ยระบบสหรัฐอเมริกาที่กำลังร่อแร่เนี่ย มันจะพังคลืนทันที และจะเกิดจลาจลในประเทศซึ่งซึ่งก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะละ ทีนี้เรากลับมาวิจารณ์นะไอ้นโยบายของของของทรัมป์ที่ว่าเนี่ยคือเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยมา share cost โดยเขาอ้างว่าเขาสร้าง
ครับอันนี้เข้าใจ แชร์คอร์ส
เขาสร้าง global public good สองอย่างเนาะ
เออ
อย่างหนึ่งก็คือคือเรื่องของการทหารใช่ไหมอ้างว่ามาช่วยรักษาเสถียรภาพแต่ในความเป็นจริงเปล่าเลยสหรัฐอเมริกาทำเพื่อประโยชน์ตัวเองแล้วไปคุกคามประเทศอื่นด้วยซ้ำ
เออๆ ครับ
คุณจะเป็นส่วนไปแทรกแซงทำให้เกิดไม่มีเสถียรภาพขึ้น
ครับ
นะแต่เขาอ้างว่ามีเสถียรภาพอันที่สองระบบการเงินอันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
จากการที่หลังจากชนะสงครามแล้วเนี่ยข้อตกลงบริตันวูดก็มีข้อเสนอที่จะทำระบบการเงินของของโลกขึ้นมา
ครับ
เดิมเนี่ย
อา
จอห์นเมย์นาร์ดเคนเสนอให้เป็นตะกร้าของสินค้าหลักๆของโลกนะเอาราคามาตั้งมูลค่าแล้วก็เป็นเงินกลางนะครับแต่ว่าของสหรัฐเนี่ยรัฐมนตรีคลังเขาเสนอให้เอา เงินดอลลาร์เป็นตัวหลักนะครับที่จะรันแล้วตอนนั้นเงินดอลลาร์ก็จะอิงค่าทองคำ ซึ่งเท่ากับสามสิบห้าดอลลาร์เท่ากับหนึ่งออนซ์นะครับทองคำหนึ่งออนซ์
อืม อืม
แต่ว่าพอทำไปทำไปปรากฏว่า ไอ้เมื่อเงินดอลลาร์มันเป็นสกุลหลักเนี่ยก็ขาดดุลการค้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่าเงินเนี่ยที่ออกมามันมีความต้องการเยอะเนี่ยเพราะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็เริ่มมีมูลค่าที่ต่างไปจากทองคำที่ peg อยู่นะครับมันก็คือว่าในตอนที่นิกสันจะประกาศเลิกเนี่ยมีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ย ราคาทองคำในตลาดมันประมาณหนึ่งร้อยสองดอลลาร์ ต่อหนึ่งออนซ์นะครับ แต่ว่าไอ้ราคาที่ให้ peg กับทองเนี่ยที่หนุนหลังเนี่ยมันแค่สามสิบ สามสิบห้าดอลลาร์ เพราะงั้นคนก็เลย เอ่อจะไปจะไปเปลี่ยนแล้วไม่เอาเอาเงินดอลลาร์ไปแลก ไปแลกทองดีกว่าแค่สามสิบห้าดอลลาร์ไปแลกทองได้หนึ่งออนซ์ใช่ไหมแล้วเอามาขายข้างนอกก็ได้กำไรถูกไหม <laughs> ได้ตั้งร้อยสองก็มา ก็สถานการณ์ไม่ไหวแกทองเนี่ยฟอร์ดน็อกมันไม่พอ นิกสันก็เลยเดินทางไปเจรจากับ ซาอุดิอาระเบียคือประกาศเลิกที่จะไม่ผูกดอลลาร์ กับกับทองคำอีกแล้วนะครับ แล้วประกาศเป็นลอยๆขึ้นมาแล้วก็เอาไปผูกกับเปโตรดอลลาร์ของซาอุดิอาระเบียคือประกาศทำสัญญาร่วมกันนั่นก็เป็นที่มาของเปโตรดอลลาร์เพื่อทำให้มี demand ในการซื้อขายเพราะคนต้องซื้อน้ำมันเรื่อยๆก็ให้ซื้อขายเป็นเรื่องเรื่องของดอลลาร์นั่นคือที่มาที่เกิดขึ้น แต่นี้มาถึงตอนนี้สหรัฐก็เริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ที่ตัวเอง เอ่อเป็นเป็นตัวนำนะครับในการใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินหลักในการ reserve ระหว่างประเทศเนี่ย เอ่อตัวเสียเปรียบ ก็เริ่มจะจะเรียกร้องและโวยวายทั้งทั้งข้อเสนอเนี่ยสหรัฐเป็นคนเสนอนะครับ
ครับ
ก็เริ่มมาโวยวายว่าไม่เอาละจะไม่เอาแต่ว่าจะทำยังไงแต่ชอบระบบนี้เพราะตัวเองคุมคนเขาได้เนื่องจากว่าการที่ถ้าค่าเงินสกุลหลักเป็นของดอลลาร์เนี่ย เขาสามารถจะใช้วิธีถ้า sanction เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยหรือการแลกเปลี่ยนเงินตราทั้งหลายเขาควบคุมได้ เขาสามารถจะใช้นโยบายการเงินเขาทำให้ให้มันมันขยับขยายหรือไปความได้เปรียบของเขาได้แต่มามาถึงจุดนี้เนี่ยเริ่มไม่ไหวเพราะไม่ไหวก็งอแง ก็เลยจะประกาศมาตรการใหม่ว่าเอาคุณต้องมาช่วย ใช้จ่ายมามามาหนุนนะมามาเป็นค่าต้นทุนตัวนี้ ก็โดยจะออกพันธบัตรไอ้ร้อยปีอันนี้ที่ผมพูดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เอาพันธบัตรเนี่ยไปไปให้กลายเป็นตัว reserve นะครับในประเทศต่างๆเพื่อจะได้รับภาระแชร์ต้นทุนที่สหรัฐต้องรับในครั้งนี้ ซึ่งซึ่งในทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารที่ต้องไปแชร์ต้นทุนซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยแล้วตัวเองทำให้เสถียรภาพเสียหายกับเรื่องระบบการเงินเนี่ยตัวเองเป็นคนริเริ่มเพื่อจะได้คุมเศรษฐกิจโลกแล้วเป็นที่หนึ่ง พอมาถึงตอนนี้เห็นว่าเอ้ยมันไม่ได้เรื่องแล้วไปทำเปโตรดอลลาร์ก็ไม่ไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ครับ
reserve ในประเทศต่างๆที่ที่ ที่เป็นดอลลาร์เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลือเอ่อเหลือห้าสิบแล้วก็ลดจากห้าสิบลงมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คนก็เริ่มสะสมทองคำมากขึ้น
ครับ
สหรัฐดูท่าแล้วเนี่ย เจ๊งแน่ใช่ไหมเพราะงั้นก็เลยมีมาตรการนี้แต่ทำไงจะบังคับให้พวกนี้มามาซื้อพันธบัตรล่ะ
อืม
คือเอาพันธบัตรพูดมาแล้วแต่ว่าจะทำอะไรก็ซื้อในเมื่อเทอมของพันธบัตรเนี่ยมันมันไม่จูงใจเลยให้ซื้อแต่มันไม่ได้
ใช่
ก็ต้องบังคับมันดิว่าเอาไหมแลกกัน ถ้าคุณจะให้ผมลด tariff เนี่ยเอาคุณซื้อไปเท่านี้ผมก็ลด
งั้นสิ่ง สิ่งที่จีนต้องทำ ตอนนี้ผมได้ข่า ทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงก็ได้เรียกประชุมนักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเนาะ แต่มันอาจจะมีทางออกนะอาจารย์ หมายความว่าตอนนี้ทรัมป์ก็ไม่มีทางออก จีนก็จะอาจอาจจะหาทางออกให้ทรัมป์เหมือนกันนะ
ใช่
เขาก็เข้าใจนะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะพัง
อืม
เศรษฐกิจสหรัฐพังโลกก็พังนะ อาจารย์ มันไม่ใช่ว่า
อืม
เฮ้ยอยู่กันได้คนเดียว
อืม
คือ คือ
อืม
อา จีนอาจบอกว่าโดดเดี่ยวไม่เป็นไรไม่ค้ากับสหรัฐ แต่ถามว่าถ้าสหรัฐพังเนี่ย จีนก็เดี้ยงเหมือนกันนะ มันมีหลาย ๆ อย่างที่ผูกพันกันที่มัน มันแกะไม่ออกไง supply chain โลกเนี่ยตอนนี้มันอยู่กันไปหมดเลย
อืม
มันจะพังกันไปแถบ ๆ เลยนะ ไม่ใช่พังคนเดียวนะอาจารย์
อืม
เขาก็ต้องช่วยเหมือนกันนะ
ถูก
ก็ต้องมาเจรจาว่าจะช่วยกันยังไงไม่ให้สหรัฐพัง
ใช่ คือคือมันใช่คือแต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นเกมของศักดิ์ศรีไง ใช่ไหม
<chuckles>
ต่างก็รักษาหน้าแต่ว่า เออทรัมป์เองเนี่ย ถ้าจะเอาแต่ได้อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคุณจะให้คนอื่นมาจ่ายให้คุณแล้วคุณยังเป็นมหาอำนาจจ่ายบำรุงกองทัพคุณจ่ายให้ระบบไอ้ไอ้คุณเป็น
ครับ
key currency อยู่เนี่ย แล้วแล้วคุณก็แสดงอำนาจบาตรใหญ่เนี่ยมันคงไม่ได้แต่แต่ทรัมป์เองก็ยังแสดงอำนาจบาตรใหญ่อย่างนี้อยู่ข่มขู่อยู่ตลอด
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้โดยท่าทีอย่างนี้ ถามว่าแล้วแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะยอมไหมมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีนะ
ครับ ไม่ยอม ไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ไหมเพราะงั้นถ้าจะมีการเจรจาอาจจะมีการเจรจาลับๆคุยกันส่งทีมคุย
อืม ใช่ๆ ๆผมคิดว่ามี มี มี มีมี
เนาะ ส่งทีมคุยแล้วมีทางออกว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมนะครับ
มีมี ข้อต่อรองมีแน่นอน
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าถ้าสหรัฐยังยืนกระต่ายขาเดียวจะเอาอย่างนี้ให้ได้ผมว่ามันคือพังก็ต้องพังอ่ะ จะทำไงอ่ะถูกไหม
แต่ผมว่ามองในแง่ของสหรัฐ
อืม
สหรัฐพังก่อนนะ ถ้าเรามองอย่างเงี้ย เขาก็วิเคราะห์เป็นเนาะ นักเศรษฐศาสตร์สหรัฐก็เยอะแยะ เป็นระดับศาสตราจารย์ที่มีประสบการณ์
อืม
มีวุฒิภาวะที่จะพอเข้าใจว่า ถ้าไม่ยอมสหรัฐพังก่อนนะ
คือคือมันเป็นอย่างนี้ว่ามันอยู่ที่ทรัมป์เพราะเขามีอำนาจใช่ไหมแล้วทรัมป์เขาเชื่อในทฤษฎีของดรมิแรน
นี่คือ ครับ ครับ
ว่ามันจะสำเร็จคือเขาบอกว่า
ทฤษฎี
เออทฤษฎีอันเนี้ยซึ่งเป็นโมเดลแล้วจบใช่ไหมโดยเขาบอกว่า
มันจะจบ แต่มันไม่จบถ้ามันไม่จบ
แต่มันไม่จบไงคือเขาก็บอกว่า short term pain long term gain เขาว่าอย่างนี้ให้ทนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเพราะงั้นเนี่ย
อาถูกต้องถูก ต้องๆทน ๆ ๆ
เขาอาจจะยังดื้อดื้อจนกระทั่งมันพังอ่ะใช่ไหมแต่ว่าจอห์นเมอร์นาร์ดเคนเคยบอกว่า in the long run เนี่ย we all dead ถ้ารอระยะนานตายแน่แล้วคนอเมริกันจะทนไหวไหมใช่ไหมคนอเมริกันจะทนระบบไม่ไหวมันก็จะเกิดจลาจลในสหรัฐนั่นแหละ
<chuckles> อันแน่ ทนไม่ไหวหรอก เออ มันจะพังอีกก่อนน่ะ
เนี่ย มันจะพังก่อนอย่างที่ว่าใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ย
อืม เออ
เขานักเศรษฐศาสตร์ไอ้เรียกว่าไอ้ไอ้ไอ้
ครับ
สถาบันหลักทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยหมดแล้วเขาค้านหมดแต่ทำไม่ฟังไงทำมาทำฟังทฤษฎีนี้เหมือนสมัยรีแกนเนี่ยก็มีไอ้
ครับ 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 ครับ
Laffer Curve นะที่ว่าถ้าลดภาษีคนรวยแล้วเนี่ยคือเก็บมากเกินไปเนี่ยเขาจะเสียภาษีน้อยลงเพราะหาทางเลี่ยงแต่ว่าเออหรือหมดแรงจูงใจที่จะทำงานเพราะงั้นให้ลดภาษีแล้วเขาจะจ่ายมากขึ้นใช่ไหมอันนั้นตอนนั้นที่ดี
ครับ อืม อือๆ
Laffer มันก็ไม่มีอะไรไปเขียนเขียนกราฟเนี่ยในในร้านกาแฟครับ แล้วรีแกนก็เอามาใช้เป็นนโยบายคือลดภาษีคนรวยไอ้วัตถุประสงค์คือเบื้องหลังคืออยากจะลดภาษีคนรวยอะแต่ทำงาน
อะฮะ อา ๆหาเหตุผล
ก็ก็หาเหตุผลมาไอ้นี่ก็เหมือนกันเราไอ้ทรัมป์ต้องการจะแสดงอำนาจใช่ไหมเพราะว่าโอ้แน่กูจะปฏิวัติกระบวนการทั้งหมดซึ่งเป็นความคิดที่ใหม่
อืม
แต่ความคิดนี้มันอันตรายไง ใช่ไหม
ครับ
อันตรายแล้วมันจะส่งผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจอเมริกาอย่างรุนแรงและอย่างที่ที่ที่คุณธานีว่า ไอ้ไอ้ผลกระทบต่ออเมริการุนแรงเนี่ยมันก็กระทบไปทั่วโลกอ่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าระบบ ไอ้ไอ้ไอ้ globalization มันจะแตกกระจายไปโดยโดยทรัมป์เนี่ย แต่ว่าผลกระทบที่มันจะเกิดอยู่กว่าจะจะจะปรับตัวกันได้เป็นเป็น regional
ใช่
economic เป็น traction เนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็สูญเสียกันเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
นอกไปจากนั้นไอ้ที่กลัวก็คือว่าสหรัฐ
หนัก
จะตัดสินใจง่ายๆไงคือคิดว่ามีกำลังก็จะ สร้างสงครามขึ้นมา
อาเป็นทางออกอีกทางหนึ่ง
ไอ้ตอนนี้มันจะยิ่ง ทางออกอีกทางหนึ่งใช่ไหมไอ้นั่นแหะถ้าถ้าโดยโดย โดยความโอหังของทรัมป์เนี่ยเป็นไปได้ที่จะใช้กำลังเพราะเขาคุยอยู่เรื่องเขาแน่ใช่ไหมพวกมาโชแมน งั้นอย่าไปมองว่า
มันกลับประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะอาจารย์ มันก็จะเหมือนสงครามโลกที่
ใช่
สอง เลย ตอนนั้นก็คือ
ใช่
คืออีโกนี่แหละ ไม่ยอมเจรจานี่แหละ
ใช่ ใช่ถูกต้องใช่ไหมเพราะทรัมป์นี่อย่าลืมทรัมป์ประกาศเรื่องไอ้นโยบายมอนโรเงี้ยก็เหมือนสงครามโลกที่สองอ่ะตอนนั้นก็ประกาศนโยบายมอนโรใช่ไหม
อืม ครับ เหมือนเป๊ะเลย อืม
ดำเนินมาตรการแบบแมคคินลีย์ก็เหมือนกัน
เหมือนเด๊ะเลย
นะครับ เหมือนกันครับเพราะงั้นเนี่ย
เออ มันก็รู้อยู่แล้วว่าผลจะเป็นยังไงนะอาจารย์ ถ้าเขาจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูก
เขาจะคิดว่า
ไม่
เฮ้ย
ไอ้อย่าลืมว่าสงครามโลกครั้งที่สองเขาชนะเขาก็นึกว่าเฮ้ยครั้งนี้ก็น่าจะชนะด้วย
ชนะแน่ ก็คือมันไม่
เขาเชื่ออย่างนั้น
<chuckles> มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแต่มันไม่ใช่แล้วโลกมันเปลี่ยนเข้าใจไหมแล้วก็คู่คู่แข่งของเขาคือคู่หูระหว่างจีนกับรัสเซียก็ยังแพ็กกันแน่นเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นต่อนะถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นต่อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นต่อเพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็มันก็จะทำวิความวิบัติให้เกิดขึ้นกับโลกแหละนะเกิดสงครามใช่ไหมแล้วก็ต้องไปไปรื้อฟื้นกันใหม่ไปสร้างกันใหม่แต่ว่าครั้งนี้
ครับ
อย่าคิดว่าสหรัฐจะได้รับชัยชนะแล้วก็เรียกร้องตามสิ่งที่ตัวเองต้องการนะแล้วมาตั้งเงื่อนไขใหม่อะไรอย่างเงี้ยคง
อะฮะ อืม
คงจะคงจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะสหรัฐ อาจจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามแล้วจะถูกเรียกร้องหนัก ครับ
อืม จุด จุด จุดที่สำคัญตอนเนี้ยมันกลับเป็นเรื่องความ ความรู้สึกทัศ เขาเรียกอะไรนะ สัญชาตญาณของทรัมป์ที่จะคิดว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จ คือมันไม่ได้มีเหตุผล มันไม่มีเศรษฐศาสตร์ ไม่มี ส มา อะไร เขาเรียกอะไร โมเดลอะไรทั้งนั้นน่ะ ความคิดก็คือว่า
ใช่
เฮ้ย มันน่าจะเป็น ความคิดของทรัมป์ก็คือใช้
ถูกถูกถูก
common sense ของเขาเลย
ถูก ครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยนะ เป็นคนที่ยโสนะใช่ไหมดูการพูดการจาเป็นคนยโสเพราะงั้นอีโก้เขาสูง
อืม อืม ๆ
แต่อย่าลืมว่าทรัมป์นี่ขนาด
อืม
run บริษัทตัวเองยังทำล้มละลายมาหลายหนเลย
ก็เขากล้าไงกล้าเสี่ยง
ครั้งนี้อาจจะทำเมก ใช่แต่ครั้งนี้เขาก็อาจจะกล้าเสี่ยงไงเพราะว่าไอ้นโยบายอันเนี้ย
เหมือนจะทำบริษัทเขาแหละ
ใช่แต่นโยบายอันเนี้ยของของไอ้มิรานเนี่ยดรมิรานมันเป็นความเสี่ยงนะ
อืม
เสี่ยงทีเดียวถ้าถ้าไม่สำเร็จเพราะงั้นเนี่ย
ครับเสี่ยง
ครั้งนี้อาจจะทำอเมริกาล้มละลาย <laughs> ก็ได้ใช่ไหมโดยฝีมือทรัมป์
ใช่ ใช่ก็เป็นไปได้ทั้งหมด
อ่า ซึ่งซึ่งน่าซึ่งน่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวนะครับ โอเคก็ก็นี่คือคือสิ่งที่เราในฐานะผู้ดูแล้วก็อาจจะไม่มี
ครับ ครับผม
power มากนักนักเนี่ย
ครับ
เออก็ต้องต้องระมัดระวังนะระหว่างประเทศไทยว่าทำไงจะให้เอาตัวรอดได้ในระหว่างนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ผมเคยเสนอแนะว่าเราให้ทำให้สร้างระบบ regional เอ่อ economic regional trade เอ่อค้าขายกันเองใช่ไหมในหมู่อาเซียนซึ่งกำลัง
ค้ากันเอง
growth กำลังดีแล้วก็ค้าขายกับกลุ่มพวกบิมสเต็กพวกอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งว่าถ้าเผื่อจะขยายต่อไปนะเชิญจี
ครับ
จีนเกาหลีเกาหลีนะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเข้ามาร่วมวงไพบูลย์และค้าขายกันในในภูมิภาคนี้
ครับ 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 อย่างเอเชีย
เอออินเดียก็เราก็ทำได้อะใช่ไหมสร้างระบบ เอ่อเรียกว่าวงร่วมวงไพบูลย์ ของกลุ่มประเทศเอเชียใช่ไหม
อา อา ครับ
ทำไมจะทำไม่ได้ก็ก็เริ่มขึ้นมาดิไทยเราตัวอย่านึกว่าตัวเล็กนะถ้าเรามีแนวคิดบรรเจิดเนี่ยมันก็ค้าขายได้อะไปคุยก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าทรัมป์ไม่ยอมรับแผนที่จีนอาจจะเปิดทางให้เนี่ย
อา ครับ ครับ ครับ
มันจะมันจะมันจะยุ่งยากโลกจะวิบัติอ่ะเนาะโอเค
ครับ ผมว่าแผน แผนที่จีนจะเสนอเนี่ยมี ผม เพราะว่าหลี่เฉียงเขาก็ เขา เขาก็เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงกับเศรษฐกิจเนาะ เขาก็เรียกประชุมเศรษฐ เศรษฐ เศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเขาต้องมีแผนน่ะ
เขา เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยครับ
ต้องมีแผน ใช่ ๆ ๆ
แต่ว่าสำคัญว่าเราทำจะเอาไหมล่ะ เออ
อันนี้แหละ นี่เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องแก้
ใช่ไหม ได้ไหมเออ
<chuckles>
คือคือจีนเองเนี่ยไม่อยากให้มันมันเกิดวิบัติอย่างนี้หรอกใช่ไหมเขาก็อยู่ไปเขาก็โอเคมีแต่โตไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เขาไม่อยากให้เกิดวิบัติไม่อยากเผชิญหน้าไม่อยากสร้างสงครามหรอก
ใช่ๆ
แต่ว่าถ้าอเมริกาลุกอย่างนี้เนี่ยเขาหลังติดฝาเขาเยอะเขาเขาก็ถอยไม่ได้เนาะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เมื่อถอยไม่ได้คือพังก็ต้องพังกันนะใช่ไหมอย่างการที่เขาแสดงท่าทีตอบโต้เนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่กลัวนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเขาไม่ได้กลัวอเมริกาใช่ไหมอืม
ชัดเจน ครับ ก็ต้องแสดงท่าทีตอบโต้ที่ชัดเจนอย่างงี้แหละ มันจะได้พลัง มีพลัง ครับ
ใช่ใช่ถ้าไปหงอก็ก็ทำได้ทีขี่ม้าไล่เลยใช่ไหม
<chuckles>
เออก็เหมือนปูตินกับกับทรัมป์ที่ในในยุโรปอ่ะปูตินก็แสดงท่าทีอย่างนี้เพราะรู้นิสัยทรัมป์ไงเพราะรู้นิสัยทรัมป์มาเป็นคนอย่างนี้เออ
ครับผม เออเกมเดียวกัน เกมเดียวกัน อืม อา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร